โอ้เสียงสุดสาดสุดสาดเลยพี่น้อง เอาพูดนะ โอ้โห มีปูเข้ามานำครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สุดยอดครับ สวัสดีตอนเช้าครับได้เวลามายามมุ้งดักกุ้งฝอยคือเก่าแล้วครับ ที่ไม้คางบึงกุยสะดืออีสานครับ นี่ครับผมไม้นี่ครับ ไม้ที่เคยใส่นี่แหละครับ ใส่ทั้งหมดแปดหลังครับหลังแรกก็สิอยู่ตรงนี้ครับหลังแรก นี่ครับที่เห็นนี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็สิอยู่ข้างถนนบึงกุยนี่ครับข้างถนนรอบบึงกุย กับถนนตรงที่เดียวเห็นนะครับนี่ตรงนั้น มาลุยกันเลยครับติดตามครับผม หลังแรกกันเลย อยู่น้ำกันครับ โอ้ ว้าว ตัวนะครับเต็มพื้นมุ้ง โอ้หลังแรกแหกมันด้วยครับนี่ เอาเลย เอา เดี๋ยวสิเทเบิ้งได้เด้อครับหลังเทเบิ้งทุกหลังเลย โอ้โห คนนะพี่น้องเอ้ย โอ้สวยหรูครับสวยหรู นะครับไปเทเบิ้งก่อนครับ โอ้นะ โอ้ยหลังนี่ไหม แหกมันแท้หลังแรก ครับขนาดครับ โอ้โห โอ้โหนะ โอ้ งามครับงาม โอ้โหหลังแรก โอ้ แต่ตำเจียวแล้วครับไปลุยต่อครับ โอ้ไข่หอยเชอรี่ งามไม่ดีครับเลย อยู่ริมน้ำเลย ที่ใกล้มุ้งดักกุ้งนี่ครับอ่ะหลังที่สองครับ ดูดน้ำกัน ใส่มุ้งร้อยอีกแล้ว ลากเขาฟังครับลากเขาฟัง สวดปาโด โอ้โห คักอยู่ครับหลังนี้คักอยู่ อืม อืม โอ้นะ อืม สุดยอดครับ เนี่ย พ่วงดองแดงดองแดงอยู่ <laughs> เทให้เบิ้งเลยครับ เทเบิ้งทุกหลังนะครับ ทั้งหมดแปดหลังครับ เอา เพื่อนนะอุ้ยงาม โอ้โห สองหลัง สองหลังใส่ได้ครับ แก้วเลยไปลุ้นกันต่อ หลังที่สามไฟยังร้อยเลยน้ำมันตื้นครับตรงนี้ ตามสภาพครับ ใต้ดินลมยังคักเลยข้างล่างนี่ น้ำตื้นใต้ดินติดลมครับ สวดคือกัน สวดคือกันพี่น้องพ่อน่ะ อ้าว โอ้ ท่านผู้ชมครับ ไม้นี่จัดว่าเด็ดครับ พอได้ใส่มาโดนแล้วเดี๋ยวล้างมุงปะ โอ้ว่าน่ะไปล้างเลย สาลายเขียวติด เท่าติดเลย ว่าน่าเลยครับเดี๋ยวเบิ่งผลงานมุง มุงหลังนี่ครับกุ้งฝอย แต่ซิ่วพร้อม งามงามเหลือหลายครับ งามเหลือหลาย โอ้โห สามหลัง สามหลังเป็นกอเป็นกำ ไป ไปเบื้องล่างที่สี่ครับ ไปเบื้องล่างที่สี่ โอ้ดินลม ติดลมโอ้กุ้งไหม เอ้ามีปลาบูแล้วเห็นปลาบูแล้วลูก นั่นว่าแล้ว ไม้นี่มีเท้าเขียว นะปลาบูครับปลาบูเขาไม่แล้ว กุ้งกับพ่อมีครับพี่น้อง นะ ที่พื้นมุงนะครับเดี๋ยวสิบุญให้เบิ้ง นั่นนะ โอ้ อะ จังไดเนาะ เท้าเขียวที่พวกเขาไปน้ำบ่ สิพวกเขาไปในถังบ่เขาเทกุ้ง อ่ะเดี๋ยวสิพยายามเทให้ดีครับ อ่ะ ยกขยกกัน อืม ใช้ได้ครับใช้ได้ โอเค ปลาบูน้อยเขาอยู่ สงสัยที่เขาที่หลังนะครับกุ้งไม่ได้เหลือหลายกุ้งเขามาก่อน ดีที่กุ้งเขามาก่อน ถ้าปลาบูเขาก้อนนี่แล้วเลยกุ้งมากล้าเขาครับว่าได้หรอกกุ้ง ถือว่ากุ้งมันเขามาหลายครับ เบิ้งไปสวดโอ้โห เนี่ยเห็นเนาะเท้าเขียว ต้องเก็บออกแล้วครับ เดี๋ยวจะไปปน เก็บเท้าเขียวออกกัน นี่ อืม อันใดกินบ่ได้ครับบ่เอาครับ เนี่ยเจอปลาสวยงามไปแล้วเจอปลาสวยงามเนี่ย นี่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  อืมปล่อยได้ครับปล่อยเด้อ ตัวนี้ขอปล่อยครับ งามๆเอาไว้ให้มันใหญ่กันดีกว่า ปล่อยปล่อย อุ้ยไปแล้วนั่น อ่า อ่า โอเค ผ่านไปสี่หลังเครื่องทั้งแล้วครับอีกสี่หลังไป หลังที่ห้าครับ ครึ่งแรกผ่านไปสี่หลังมาครึ่งหลังครับหลังที่ห้า เท่าเขียวเขียบเลย เออดินกระติกลม เท่ากระไรจังใด จังใดกะ หักคือเก่า หอยเข้ามาหน่อยหนึ่ง กุ้งฝอยกะงามๆครับ แต่เท่าเขียว บ่ผ่า เด้อดีนะกุ้ง พอได้อยู่ครับเต็มพื้นเลย เท่ครับเท่ มีปลาขาวหน้าเข้ามาตัวหนึ่ง นี่ โอ้ ปลาขาวหน้าตัวหนึ่งครับครับหอย หอยกับสิปล่อยเลยครับ พอเอาครับเขาเสียวตะกุ้งกับปลาน้อยครับ ปลาตัวใดงามๆเขากับปล่อยครับบ่อยากได้ แต่โตนมันครับปล่อยมันตัวใหญ่บ่รู้ว่ามันสิใหญ่ได้แค่ใด แต่มันน่าจะเป็นลูกปลาครับว่าหันที่ปล่อยไป เพื่อนะ อืม โอ้งามครับงาม เอาหอยนี่ปล่อยเนาะ เอานี่ โอ้ หาหลังครับ เพื่อนะโอ้โห เดี๋ยวเอาหอยปล่อยบ่หอยโยนเลย ตึงป่า ไปเบื้องหลังที่หกครับ ห้อยเจ้าตึกแหข้าวแรง ตึกแห เบื้องหลังที่หก โอ้เราขับตัวอีโมงครับ ลากเข้ามาใกล้ๆครับ ฟังเสียงใกล้ๆ สู้โอ้โห เดี๋ยวอยู่ครับ โอ้ยปัญหาคือเท่าเขียวครับพี่น้อง โอ้โห ปัญหานั้นไม่สำคัญครับ สำคัญที่นี่ครับนี่ สำคัญที่กุ้งครับเต็มอายะเลย แล้วครับ อืม เท่าเขียวเขากะเก็บออกครับ กุ้งเขากะเก็บกลับครับ <laughs> ป้าดได้หลายครับ สูตรเงี้ยหอมครับลืมบอก <laughs> นี่เด้อสูตรเงี้ยหอมเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ หัวหารลูกปลาดุกครับ ห้ำร่วมบ่ได้ขัวซ้ำ ที่สำคัญผมใส่เนื้อทุเรียนครับ เนื้อทุเรียนงอมๆครับพี่น้องหอมสุดๆหอมสุดสะเดวเลยครับ เอาเก็บมุงเขียวก่อน โอ้บะแมน เฮ้ยเก็บเท่าเขียวครับเพื่อนมุงเขียว <laughs> เออ นี่นะครับนี่ รำรำรวมรำรวมหัวหารลูกปลาดุก แล้วก็เนื้อทุเรียนสุกๆหอมๆครับ ไปไปดูหลังที่เจ็ดต่อครับ หลังที่เจ็ดใส่ติดฟัง ใส่ติดฟังครับ รุ่นกัน สู้ โอ้โห พูดนะ อือหือ นี่ครับ หลังที่เจ็ด ธรรมดาครับ ใช่ อ่า นี่ครับ หมานี่ก็หลังนี่ก็เลย เอา ไปครับ พุ่นโอ้ คักขนาดครับ หลังสุดท้ายไปไปลุ้นกันครับ ลุ้นความหมานหลังสุดท้ายกัน ให้มงร้อยไว้ก็ยังมีห้อยกระจกตึกแหงเขาครับบางข้าวเร่ง อ่ะ หลังสุดท้าย โอ้เสียงสุดสาดสุดสาดเลยพี่น้อง เอาพูดนะ โอ้โห มีปูเข้ามานำครับ อืมพูดนะ ปูกะสิขอปล่อยเขาแล้วครับบ่เอา ฮะ เดี๋ยวไปขยอกขยอกร่วมกันก็ได้ อ่า อ่าหลังสุดท้ายไหม หมันก็ขนาดนี้เอ้ย นะได้หลายก็มัวเนี่ยลูกนะ แม่ว่าลูก อ่า แม่ เดี๋ยว ไล่ปูลงมากัน ปึ๊บ ปั๊บ โอ้ยพะนะ จังหลายเลย พะนะ ในทางกับว่าธรรมดา จับปูไว้กันให้มัน ให้มันแลนลงเบแลนอันขึ้นไปยอดมุงให้มันลงมากลมุงเอา นั่นออกมาแล้ว โอ้โห นี่ เก็บเก็บตรงนี้ครับ โอ้ผลงานครับ ผลงานตรงนี้ เดียวเดียว โอ้โห สุดยอดครับ ล้วนๆเลยเอาถึงมุมกับมีใช่ละ เอา โอ้หมันครับ มุงแปดหลังครับ สูตรเนี้ยห้ามร่วมหัวหารลูกปลาดุก แล้วก็เพิ่มเนื้อทุเรียนเข้าไปครับพี่น้อง ครับผลงานเด็ดๆเลย หอยตัวนี้กับอีปูตัวนี้กับสิปล่อยเลยครับหอยกับปู ปล่อยครับ ไป ครับที่ไม้ก็นี่แหละครับนี่น้อยนี่ ใส่มุงทั้งหมดแปดหลังครับ ผลงานคักขนาดครับว่าธรรมดา กะสิเป็นน้ำสูตรเงี้ยน้ำแน่กะกะบ่จ้าครับแล้วก็กะสิมี กุ้งไม้นี่มันก็มีกุ้งหลายแหล้วครับมันถึงได้เข้าเนาะ เงี้ยกะผมว่าพอไปไหนดอกสูตรเงี้ยกะบ่มีปัญหาดอกครับสูตรใดกะเข้าครับคอยมีกุ้ง นี่ครับไม้นี่หน่อยแปดหลังก็ธรรมดาครับนี่ ตัว ตัวเนี่ยโอ้ยกระดอกกระเดือครับ นะ โอ้ ครับฝากเป็นกำลังแรงใจที่เก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ครับและที่สำคัญกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ท่านใดที่ยังบ่กดติดตามที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามได้เด้อครับสำหรับคลิปนี้กับสีกาวคำว่า ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ ให้เบิ่งอีกรอบครับ คักขนาด โอเคครับ